มาทำขนมง่ายๆ น่ารักน่ารักแจกคุณครูปีใหม่กันค่ะ บราวนี่คริสต์มาสน่ารักน่ารักแบบนี้ทำไม่ยากเลย อย่างแรกก็ต้องมีโมน่ารักน่ารัก ใครสนใจก็ทักหาจาดีใน inbox ได้เลยนะคะ หรือจะหั่นเป็นชิ้นทำเป็นชิ้นกลมๆ แล้วก็หั่นเป็นต้นคริสต์มาสแบบนี้ก็ได้เลย สูตรบราวนี่จาดีมีให้ใน Facebook แล้วก็ YouTube เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปดูได้เลย ออกมาเป็นเนื้อฉ่ำๆแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ระหว่างรอน้องเลไลยังไม่กลับบ้านนะ จาดีก็นี่ซ้อมทำซ้อมทำโอเค พร้อม คราวนี้ก็สอนน้องเลไลค่ะทำแบบนี้นะคะ ลูกค่ะมาม่าค่ะมาม่ากลับมาปุ๊บจับมาทำขนมเลยพรุ่งนี้จะได้เอาไปให้คุณครูกัน เอ้าน้องเลไลอย่าเพิ่งแอบชิมลูกเช็ดมือเช็ดมือก่อนเลยแล้วเดี๋ยวทำต่อนะ สอนน้องเสร็จว่าเสียบยังไงคราวนี้ก็ฝีมือน้องเลไลแล้วค่ะ เสียบลงไปเลย เสียบเสร็จคราวนี้ก็ตกแต่งกันค่ะ ไม่ใช่ใส่ไปในนั้นลูก ต้องใส่ในขนมแอบชิมอีกแล้ว เช็ดมือเช็ดมือก่อน แล้วก็ผสมสีกันค่ะทำเป็นสีเขียว เขาบอกว่าเขาอยากทำขนมแจกคุณครูน้องบอกเองเลย แล้วอยากทำอะไรทำขนมคริสต์มาสนี่มาม่าก็เป็นบราวนี่ละกันลูกทำไม่ยาก แล้วก็นี่ไงเขาบีบครีม ไม่ใช่ครีมสีบีบช็อกโกแลต บีบเองได้เนี่ยตกแต่งเราก็ไม่ห้ามจินตนาการเนาะอยากจะจุด อยากจะวาดอยากจะอะไรทำตามสไตล์หนูเลยลูก ให้คุณครูคุณครูเห็นแล้วดีใจแน่นอนดู มาม่ามาม่าหนูมีคุณครูคนนี้ด้วยนะอยู่ห้องนี้ คุณครูคนนี้ใจดีมากเลยระหว่างที่น้องเมาส์มาม่าก็บอกว่ามาม่าช่วยนะลูกมาหลายชิ้น หันมาอีกทีนึงมาม่าไม่ให้ช่วยหนูจะทำเองหมดเลย <laughs> มาม่าเลยได้ทำชิ้นนี้จ้า ชิ้นอื่นเดี๋ยวน้องทำนะจ๊ะลูกจ๋านี่ไงนี่ไงพอเขาเห็นมาม่าทำเขาก็ทำตามนี่อยากจะขีดขีดแบบมาม่าแล้วก็แปะแปะคุณครูห้องนี้เป็นคุณครูฝรั่งด้วยนะมาม่าหนูจะเอาไปให้คุณครูเคอยู่ห้อง K15 อะไรก็แล้วแต่ของหนูเขาพาไปถูกห้องหมดเลยนะ นี่แล้วก็ตกแต่งเลย ยิ่งวันยิ่งวัน พูดแจ๋วแจ๋วขึ้นทุกวัน นี่ฝีมือน้องตรงนี้ฝีมือน้องหมดทุกชิ้นเลยนะ เอาเลยจ้ะบรรเลงเต็มที่เลยจ้ะคุณครูเห็นน้ำตาปลื้มปิ่มแน่นอน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบราวนี่คริสต์มาสของน้องเลไลแล้วก็มีชิ้นที่เป็นโมซิลิโคนด้วยนะคะ นี่เลย อันนี้ซื้อได้กับจาดีเลยนะทำออกมาก็จะเป็นชิ้นน่ารักน่ารักแบบนี้เลย คราวนี้ก็ใส่แพ็กเกจสวยๆ ตัวฟอยล์อันนี้ก็ซื้อได้ที่จาดีนะถ้วยฟอยล์ก็มีขายมีทุกอย่างเลยจริงๆ ใส่แพ็กเกจก็มีขายขออนุญาตพรุ่งนี้เอาไปแจกคุณครูก่อนนะคะ น้องขอชิมก่อนไปแจกด้วยล่ะพรุ่งนี้ไปแจกเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะมาเมาให้ฟังนะจ๊ะ ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ